ครับสวัสดีครับ บ้านไร่ภักดีที่ไทบ้านนะครับวันนี้ก็ ขึ้นมาเบิ่งมันนะครับ มัน เข้าห้าเดือนนะครับ อายุ เข้าห้าเดือนเดือนนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้าครบห้าเดือน เออสูงแห้งนะครับ มือขึ้นมือว่านเนี่ยฝนตก น้ำยังเปียกนะครับยังขังอยู่ กำลังกบก มาเบิ่งมันนะครับเห็นลม ลมหลายต้นนะครับ ต้นนี้ก็ นี่กระเซ่กันนะครับนี่ เซ่จะลมเพื่อกัน ข้างหน้าขาวๆลมนะครับ มันสูงแห้ง ลำมันปีนี้ใหญ่แห้งนะครับนี่ มีแต่ลำใหญ่ๆเลย ถือว่ามันขึ้นได้ สมบูรณ์แห้งนะครับ ขนาดมาหักกิ่งออกแล้วนะครับ เหลือไว้แค่สองสามกิ่ง แต่เนี่ยมันก็ยังหลายนะครับมันหนัก หนักกิ่งมัน ยืนบ่ได้นะครับมันเปียก หมุนไปในเงานะครับ เดี๋ยวยางออก แต่ว่าปีนี้บ่บ่มีเพียนะครับ ปีใดที่มีเพียย่างมือในเงานี่เห็น ติดเสือนะครับมีบ่หลายปานใดแต่ก็มีอยู่นี่ติดแขนมาละ มาลองขุดเบิ่งหัวนะครับ จากเงาหนึ่ง ปลูกมาบ่ทันได้มาเคลียร์เบิ่งบ่เทื่อนะครับ สุดปีนี้เคลียร์ดูแห้ง แต่ปีนี้บ่ทันได้เคลียร์อยู่ เรียวๆเลยนะครับ แต่ก็ต้นสมบูรณ์อยู่ต้นนี้ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งจะขังหนึ่งนะครับบ่ได้เคลียร์เบิ่งเบิดนะ ยันมันบาด ยุ่งร้ายนะครับในสวน ใจละหัวมันคือเห็นตะหาก หัวอยู่ฟังพุ่นบ่ขึ้นแนนฟังพุ่น หัวหนึ่ง หัวอยู่เลิกนะครับปลูกเลิก ปลูกอยู่เลิกๆคุณ เคลียร์ตื่นบ่เห็นนะครับ หน่อยขึ้นเอา ขึ้นเอาหัวหนึ่งนะหัวหน่อย หรือหัวเก่า เนียนนะหุ่นนะครับ กำลังเป็นหัว หัวบ่ทันใหญ่นะครับ บ่ถือ ต้นหัวบ่ ของอยู่ในดินนะครับบ่ได้เคลียร์เบิ่งเบิดดอก ตัวนี้มันโผล่ออกมาข้างนอกนะครับ หัวยาว นี่โผล่ ผลล่องออกมานะครับ เคลียร์เบิ่งจักหน่อยนะครับ บ่ได้เบิ่งหลายดอก นี่นะครับหัวมัน เงามัน หัวกำลังซ้ำล่ำนะครับซ้ำเงา นี่หัวถึงมัน มันเป็นเน่าบ่ ลำงามแห้งนะครับ หากนะครับหากขึ้น หากขึ้นหากิน เคลียร์เบิ่งคือเห็นหัวเน่านะครับ ว่ามันหนามมันขังหลายโพด โอ้ย มีหัวเน่าอีดีเด้อ เกิดปัญหาแล้วครับ หัวบ่ทันใหญ่อยู่เน่าแล้ว ฝนดีนะครับฝนดีโพด ลองมันกับน้ำไหลบ่ เด็ดปันใดนะครับ เป็นแอ่งอยู่กลาง หัวใหญ่อยู่ครับ ก็บ่ได้มีหยังนะครับมื้อนี้ขึ้นมาเบิ่ง ซื่อๆนะครับหลังจากฝนมันตกหลายมื้อ มาเบิ่งว่ามันล่มบ่ เห็นหมองงามๆก็ล่มแน่นะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบ ถ้าหัวมันใหญ่ พอถอนอาจจะได้ถอนนะครับ ถ้าหัวมันเน่า เพราะว่าขวดเบิ่งนี่เห็นหัวเน่านะครับ อาจจะได้ถอนช่วงพฤศจิกายนนะครับ ลำมันก็อาจจะเอาไปปลูกอยู่หน้านะครับลำมันงามแฮง เสียดายนะครับ นี่ก็จะลงไปให้นะครับ ลงไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งนะครับ สวนนี้แปดไร่นะครับ งามก็ปีกายหลายนะครับ แต่ว่า ยานอย่างเดียวคือยานหัวมันเน่านะครับ ยามถอนเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ สิเป็นตาบ่ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ